หาดาบกันนะครับ หาดาบ อ่ะ ฮะ มาครับมา พูดละ รอดาบเกิดนะครับ โอเค ขาด เขาเอาสามดาบนะครับ ขาดแค่ สวยๆ เอ๊ะ ลืมแนะนำตัว ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผม นัทนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Roblox map Blox Fruits <laughs> เกิดเถอะ เกิด เกิดเถอะ เกิดเถอะ เปิดการแจ้งเตือน โอเค เดี๋ยวให้มันทักมา ปิดเสียงเกม เฮ้ย เกิดเถอะ เกิด เกิด เกิดแล้วบอก โอเค นี่ก็ทีมงานคุณภาพนะครับ เกิด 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 นี่รหัสลูกค้า B Sento V2 เพิ่งเคยเล่น อ้าว ไหน นี่ เฮ้ย ทำไมรู้สึกแปลกๆ เดี๋ยว มันน่าจะทักมา ถามมัน ถามมัน หาคีย์สังเกต นี่ขอให้เจอเฮ้อะแบบ อุซบอาจจะอุซบแน่นอน แม่งอุซบหายากด้วยจำได้นะว่าตรงนั้น เกิดอุซบเกิดอุซบ เอ้ยไม่ใช่เกิดอุซบดิเกิดหลังหิน หลังหินเฮ้ยหลังหิน อะไร ใครทักมาวะ เฮ้ย ทักมา หา โหด โหดจัด ไล่กระทืบเลยเอออันนี้ทักได้อันนี้ทักได้ <laughs> เงียบเลย <laughs> สุดยอด อยากบอกก็อย่าทักมา เป็นพระเจ้านะเว้ย เห็นไหมดู ว่างปั้งสิ หาจะ หาอยู่ ทักมาหาพ่อสิ คลิปนี้อาจจะเงียบๆนะ ไม่อยากเสียงดัง บอกว่าไม่อยากเสียงดังก็ไม่อยากเสียงดัง ทักมาบล็อกเอาไงอะ ทักมาบล็อกเอาไง บอกว่าอยู่อย่าทัก ที่ไม่ปิดการจะเจอพอเดี๋ยวนี้มันทักมา นี่เกิดเถอะเกิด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  เนี่ยชอบทำลายต้นไม้เล่น เก่ง อ่ะ ปิ้ว ไอ้โดนเนี่ย เตะอัดหน้า โอ้โหแม่น แม่นเอาไม่โดน ถ้าเกิดตรงนี้เนี่ยเออเด็กเลย สุดยอด ถ้าตอนวินแหลกๆนะขออภัยด้วยเดี๋ยวลอง โอเคแหลก กลับมาแล้วครับ เมื่อไหร่ดาบจะเกิดนะเมื่อไหร่ดาบจะเกิด เมื่อไหร่ดาบจะเกิดนี่ อาชีพยังโอเค งั้นถ้ามันเกิดมันจะเกิดแถวๆเนี้ย วาดรูปได้สุดเอฟเฟกต์แถวๆเนี้ย ระบายเลยแล้วกัน สักพักแม่งผุดออกมาปั้ง โอ้ตกใจอ๋อพีอยู่ อันนี้ผมสื่อสารกันนะครับถ้าพีคือว่ายังไม่เกิด มันจะมีหลังหินตรงนี้ แล้วก็ไปตรง อุซบหนวดดำ เดี๋ยวผมค่อยพาไป เพราะมันใกล้เกิดแล้ว เฮ้ย อย่า ปิดการแจ้งเตือน อันนี้ดิสผม ใครจะตามก็ทักมาได้ ไม่ต้อง ปิดการแจ้งเตือน ปิดการแจ้งเตือน เกิดเถอะ เกิดเถอะ ปิวปิวปิว อันนี้ผม กลับมาแล้ว นี่แม่ง ถ้าที่ผมจำได้นะ ตอนที่มันเกิด มันจะเกิดตรงเนี้ย แถวๆเนี้ย มันจะมีคนแบกโลงเดินมา <laughs> ไอตัวแบกโลงอะ เออ มันอยู่ค่ายเดียวกับบอกฟุตเว้ย มันแบกโลงด้วยกัน เอ๊ะ เดี๋ยว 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 ชิบหาย บั๊ก เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ อ๋อ ตกใจ ตกใจ ตัดคลิปเยอะเกิน ตอนหาดาบอาจจะพูดนิดนึง พูดเบา ขอโทษด้วย คนมันง่วง สื่อสารสุดอีพิก โอ้ SS 555 เขา คนที่พิมพ์ไทยไม่ได้เขาจะเห็นเขาว่า 555 เว้ย มันดี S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  โอเค เมื่อไหร่จะเกิดสักที อย่าออกเกมเข้าใหม่ ทันบอกว่าทันอยู่แล้ว เอ้ย ก็เก่งอะ เออ เก่งก็เชียร์แหละ นี่พิมพ์ไวแบบอีพิกอะ ใครพิมพ์ทันได้มั้ง <laughs> ขอเกมเข้าใหม่นะ สักพักออกเกมเข้าใหม่ปั๊บแม่งเกิด โอ้โห กรี๊ดแตกเลย ปัง เอ้า ไอ้นี่บังหน้าจอ เก่ง อุ๊ย เดี๋ยวตัดคลิปไปเข้าเกมเลยดีกว่า ไป โอ้โห ขี้เกียจตัดคลิปแล้วนะเว้ย เฮ้ย โคตร เดี๋ยว เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ ถ้าอยากให้หาเร็วนะครับ แบบบินไปตรงนั้นก่อนแล้วจะได้ไปอุซบได้ เอ๊ะ ผมว่าไปตรง เอา แหลก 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 อัดคลิปแล้วกูแหลกจัง ส่งสัญญาณ ส่งสัญญาณ สัญญาณเตือนภัย SOS หาที่สังเกตด้วย พร้อมเปิดอีกจอหนึ่ง ถึงยัง โอ้ ยังไม่เกิดอีก ยังไม่เกิดอีก จบแล้วท่านผู้ชม ได้แล้วครับ เมื่อกี้ไม่ได้อัดคลิปเพราะไม่ทันนะ เยี่ย ได้แล้ว นี่มาเกิดตรงนี้เลย ใจหาย นึกว่าจะไม่ทัน ตรงนี้ เป๊ะๆ ตรงถ้ำนะ งานลูกค้าเสร็จแล้ว ครบสามดาบแล้ว ถ่ายรูป ถ่ายรูป ไอ้กล้วยน้อย ทีมงานนะผมเปย์ไป ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ ไปละ บ๊ายบาย ตัวสั่น